อ่าฮัลโหลสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok Mobile นะครับผมวันนี้ ผม พอดีผมจะหาของอุปกรณ์ที่สามารถ ล่าบอสได้นะครับซึ่งผมมี damage ตัวนี้ คือ damage ต่อ เอ็ม พี วี ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมไปตีบวกมาแม่งเพิ่ม damage สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า refine ไม่ต้องหกแต่ว่าของชิ้นนี้มันไม่สามารถซื้อขายได้นะฮะผม แล้วก็ไม่สามารถหาซื้อได้ซึ่งถ้าผมตีไม่ถึงหกแตก มันจะเสียดายและนี่ผมบวกสองแล้วผมก็เสียวๆอยู่เหมือนกันโอเคแต่ว่ามันมีของแจกฟรีนะครับผมของแจกฟรีในการ refine สิบสองฟรีๆไปเลยแต่ว่ามันไม่สามารถซื้อขายได้ ผมจำได้ว่าผมเก็บไว้ในคลังแต่ว่าต้องหาก่อนว่ามันเป็นของชิ้นไหนนู้ ก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ นี่เลยหรือเปล่าเอ่ยนี่ไงมันบวก refine สิบสองเลยนะครับผมโอเคเรานำออกมันจะเก็บคืนด้วย มันจะเก็บคืนภายในเจ็ดสิบแปดมันถ้าเกิดเราไม่ใช้มันก็จะเก็บคืนนะ โอเคเราก็ต้องหาของที่ดีที่สุดแล้วก็มาใช้ซึ่ง ตอนนี้ของที่ผมดีที่สุดในการล่าบอสมินินะก็ใช้ตัวนี้แต่ถ้าเกิดใช้ damage ปกติผมว่าผมยังไม่มีอะไรที่มันดีอ่ะแล้วการใช้อันเนี้ยมือคือมันไม่สามารถซื้อขายได้อันนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ย ไม่สามารถซื้อขายได้เอออันนี้ก็น่าบวกอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ผมเชื่อว่าหัวนะมันมีอันที่ดีกว่าเพราะว่ามันสามารถ ไอ้ใบหน้ามันอันอันที่ดีกว่าสามารถใส่การ์ดได้อะไรได้ เออผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะเอาอะไรดีเพราะว่าอนาคตมันเราสามารถเปลี่ยนได้ไงแต่ว่า ถ้าสายล่าบอสอันนี้น่าจะดีสุดแล้วแล้วผมเสือกไป ไปสุ่มได้อันนี้มา damage สองจุดห้านะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะใช้เลยดีกว่า แล้วเราก็เลือกว่าเราจะใช้อะไร นี่เลย มันก็จะไปบวกสิบสองเลยนะฮะผมข้ามขั้นเชียโหดสัตว์เลย อยากรู้ว่ามันใช้ได้จริงไหมนะฮะผมเดี๋ยวขอ ขอดูก่อนอันนี้ก่อนนะ อุ้ยเสียดายว่ะมันเสียดายจริงๆนะ <laughs> เสียดายมาก โอเคอันนี้มันก็ดีกว่าให้มันเอาคืนไปเราก็เอามาใส่สักหนึ่งชิ้นเลยแล้วกัน จัดไปเลย สิบสองทันทีเลยนะครับผมวู้ฮู้โคตรแจ่มเลย <laughs> เออไหนดูสิ ตอนนี้มันก็ขึ้นสิบสองแล้วนะครับผมก็ ไอ้ที่ผมทำไว้อะ option ที่มันต้อง refine บวกหกตอนนี้มันก็ skill มันก็ติดผลแล้วนะครับผม ถือว่าเยี่ยมมากเลยโอเค ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มา มาเล่น refine มาบวกตีบวกสิบสองแบบใช้ฟรีๆกันเลยนะครับผม จริงๆตีบวกนี่เราสามารถตีบวกที่ไหนก็ได้นะตอนนี้ผมเน้นมาตีในกิล อันนี้ตีบวก โอเคตีบวกไปแล้ว ก็ของฟรีก็มีอยู่นะฮะผม <laughs> เขาแจกมาฟรีแล้วก็เอามาจัดซะหน่อย ทีแรกก็คิดอยู่ว่าจะเอาอะไรดีเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ คลิปนี้สั้นมาก